สารคดีสั้นเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือนแก้จน อยากให้ทุกคนนำตัวอย่างของคุณลุงและคุณป้า เป็นแนวทางเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จ
พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าทำไมทุกวันนี้ทำงานหนักแทบตาย แต่สุดท้ายเงินก็ไม่พอใช้ ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลย
ใช่จ้ะพี่ ฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ขายผลผลิตก็ได้เงินมา แต่ไม่ทันไรเงินก็หายไปหมด ไม่รู้ว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
บางเดือนน่ะรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับอีก ค่าเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย ยา ค่าน้ำมัน ค่าคนงาน แล้วยังค่าครองชีพในบ้านอีก
จริงจ้ะพี่ และบางทีเราก็ไม่ได้จดไว้ว่าซื้ออะไรไปบ้าง เหมือนเงินมันหายไปเฉยๆ พอมานั่งคิดก็จำไม่ได้
นั่นแหละปัญหาเลย ถ้าเราจดบันทึกให้ละเอียด รายรับรายจ่าย อาจจะช่วยให้เรารู้ว่าตรงไหนที่มันรั่วไหล
นั่นสิพี่ ฉันว่าเราน่าจะเริ่มทำบัญชีครัวเรือนกันนะ จะได้รู้ว่าแต่ละเดือนเราจ่ายอะไรไปบ้าง จะได้วางแผนเก็บเงินได้บ้าง
เห็นด้วยเลย บางทีถ้าเรารู้ว่าตรงไหนใช้จ่ายเกินไป เราจะได้ลดหรือหาทางเพิ่มรายได้เสริมบ้าง อย่างเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ปลูกพืชเสริม
ดีเลยพี่ ฉันว่าเราต้องช่วยกันคิด ช่วยกันทำ
สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้ากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ สวัสดีครับคุณครู ลุงกับป้า ช่วงนี้รายรับไม่พอกับรายจ่าย ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนหมด จึงปรึกษากันว่าอยากทำบัญชีครัวเรือนกัน จะได้รู้ว่าแต่ละเดือนเราจ่ายอะไรไปบ้าง จะได้วางแผนเก็บเงินได้บ้าง วันนี้ครูมีความรู้เรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือน แก้จนมาแนะนำเพราะปัญหาที่หลายบ้านเจอคือทำงานเหนื่อยแทบตาย แต่พอสิ้นเดือนเงินไม่พอใช้ ไม่มีเงินเก็บ ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน การทำบัญชีครัวเรือนไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แค่จดว่าวันนี้มีรายรับอะไรเข้ามา และมีรายจ่ายอะไรออกไปบ้าง จดให้ละเอียดทั้งเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เช่น ซื้อของในบ้าน ค่าใช้จ่ายการทำเกษตร ค่าเดินทาง รายได้จากการขายผลผลิต เมื่อเราจดทุกวัน พอครบเดือน เราจะเห็นชัดเลยว่า เราใช้จ่ายอะไรเกินไปตรงไหน และจะเริ่มวางแผนการใช้เงินได้ ข้อดีของการทำบัญชีครัวเรือน ช่วยให้รู้รายรับรายจ่ายที่แท้จริง ช่วยวางแผนลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ช่วยให้มีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น ถ้าใครอยากได้ความรู้หรือคำแนะนำเพิ่มเติม ครูขอให้ไปที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครปฐม เจ้าหน้าที่ที่นั่นยินดีช่วยสอน ช่วยให้คำปรึกษาฟรี เจ้าหน้าที่มีแบบฟอร์มบัญชีครัวเรือน ตัวอย่างการทำบัญชี และคำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยให้เราจัดการเงินได้ดีขึ้น อย่าลืมนะครับ ทำบัญชี รู้รายรับ รายจ่าย วางแผนชีวิต มีเงินเก็บ มีอนาคต ครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
เช้าวันต่อมา คุณลุงคุณป้าเดินทางมาถึงสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครปฐมเพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือนแก้จน ตามคำแนะนำของครูบัญชี
วันนี้ตื่นเต้นมาก อาคารสะอาด เรียบร้อย มีการต้อนรับดูแลเป็นอย่างดี เจ้าหน้าที่รปภอำนวยความสะดวกเรื่องจอดรถ มีแม่บ้านให้การต้อนรับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เสิร์ฟน้ำให้ทาน ทำให้หายเหนื่อยจากการเดินทางเลย
สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอคำแนะนำเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือนแก้จนครับ
ยินดีค่ะ บัญชีรับจ่ายครัวเรือนเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ช่วยให้ครอบครัว มองเห็นภาพรวมของรายรับ รายจ่าย และสามารถวางแผนการเงินได้อย่างเป็นระบบ เพื่อลดหนี้เพิ่มออม ขั้นตอนการทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือน ขั้นตอน รายละเอียด 1. เตรียมสมุดบัญชี ใช้สมุดบัญชีที่กรมแจกให้หรือสมุดทั่วไปก็ได้ 2. แบ่งเป็น 2 ส่วน 1. รายรับ 2. รายจ่าย 3. ลงรายการทุกวัน จดทุกครั้งที่มีรายรับหรือรายจ่าย ให้ครบถ้วน 4. สรุปยอดสิ้นเดือน รวมรายรับรายจ่าย ดูว่าสุทธิเป็นบวกหรือลบ 5. วิเคราะห์รายจ่าย ดูว่าค่าใช้จ่ายใดเกินจำเป็น สามารถลดได้หรือไม่ 6. วางแผนการออม ตั้งเป้าหมายการออมรายเดือน การทำบัญชีสามารถแก้จนได้ ทำให้รู้ว่ารายจ่ายใดไม่จำเป็น มองเห็น กรมตรวจบัญชีสหกรณ์มีแอปมือถือ Smart Me ให้บันทึกบัญชี Mobile Application สำหรับเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ใช้บันทึกบัญชีครัวเรือน รายรับรายจ่าย และบัญชีต้นทุนอาชีพ รายได้และต้นทุนหรือค่าใช้จ่าย เพื่อวางแผนการใช้จ่ายและแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากคุณลุงและคุณป้าได้รับคำแนะนำการจัดทำบัญชีครัวเรือนไปแล้ว ทางสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครปฐมได้มีการเข้าไปพบคุณลุงและคุณป้า เพื่อไปเยี่ยมเยียน และสอบถามการจัดทำบัญชีครัวเรือนว่ามีปัญหา หรืออุปสรรคอย่างไรบ้าง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา หรือให้คำแนะนำเพิ่มเติม สรุปผลจากการตรวจเยี่ยมคุณลุงคุณป้า พบว่ามีการบันทึกบัญชีทุกวัน ทุกรายการ รายรับและรายจ่าย มีการสรุปให้เห็นว่า รายจ่ายใดที่ไม่จำเป็น รายจ่ายใดควรจ่ายลดลง หรือสามารถลดรายได้ได้โดยการปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองทำให้ไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อผักดังกล่าว หลายคนอาจคิดว่าความจนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในความเป็นจริง เราสามารถค่อยๆก้าวข้ามความจนไปได้ ด้วยการทำบัญชีครัวเรือน เพราะเมื่อเรารู้ว่าเงินแต่ละบาทที่หามาได้ ถูกใช้จ่ายไปกับอะไร เราจะเริ่มวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพิ่มเงินออมที่จับต้องได้ การทำบัญชีครัวเรือนไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพราะการทำบัญชีครัวเรือนสามารถแก้จนได้ ช่วยให้เราเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย จนสามารถมีเงินเก็บ มีเงินสำรองใช้ยามจำเป็น สร้างฝันให้เป็นจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นการมีบ้านหลังแรก มีรถยนต์ หรือส่งเสียลูกหลานให้มีอนาคตที่ดี ที่สำคัญ การทำบัญชีครัวเรือนยังช่วยสร้างความเข้าใจภายในครอบครัว เพราะเมื่อทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผน เราจะช่วยกันใช้ ช่วยกันเก็บ ช่วยกันออม ความรัก ความอบอุ่นจึงเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ อย่าลืมนะคะว่า คนเราจนเพราะไม่รู้ว่าเงินไปอยู่ที่ไหน แต่เราจะรวยได้เมื่อเริ่มรู้ว่าเงินไปทางไหน เพียงแค่เริ่มต้นเขียนบัญชีครัวเรือนในวันนี้ ชีวิตทั้งครอบครัวก็จะเปลี่ยนไป มีความสุข มั่นคง และอบอุ่นได้อย่างแท้จริง